Good Book for Good Life โดยสภาคริสตจักรในประเทศไทย หนังสือดีๆเพื่อชีวีที่สดใส วันนี้เสนอเรื่องราวจากหนังสือภาพชีวิต ของสำนักพิมพ์สุริยบรรณ เรื่องรางวัลของคนซื่อ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่มลูกจ้าง ผู้กล้าปฏิเสธคำขอของนายจ้าง ที่จะโกหกลูกค้า เขาเสี่ยงต่อการตกงานเป็นอย่างยิ่ง ชายหนุ่มผู้นี้เขียนไว้ว่า หลังจากที่ผมจบมัธยมปลายเมื่อหลายปีมาแล้ว ผมได้สมัครเข้าทำงานขับรถบรรทุกขนส่งสินค้าของบริษัทขายส่งในนิวาร์กรัฐนิวเจอร์ซีย์ ผมต้องทำงานสัปดาห์ละหกวัน วันละ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมง เพื่อนำสินค้าไปส่งให้ลูกค้า มันเป็นงานหนักใช้แรงกายและเสี่ยงชีวิตกับอุบัติเหตุบนท้องถนน รายได้ก็น้อย แต่สำหรับคนโสดอย่างผม ก็พอประทังชีวิตอยู่ได้ ในช่วงเวลานั้น งานหายาก ถ้าไม่รีบคว้างานนี้ไว้ คนอื่นก็เอาไปแน่ๆเลย ทุกๆเช้า เจ้าของร้านร่างใหญ่อ้วนท้วน แต่งกายด้วยเสื้อผ้าสะอาดหมดจด มักจะเดินเข้ามาตรวจตราความเรียบร้อยในอาคาร และวิพากษ์วิจารณ์สมรรถภาพการทำงานของคนงาน ภายหลังจากทำงานได้หลายเดือน วันหนึ่ง เจ้าของร้านก็ออกคำสั่งให้ผมไปส่งสินค้าแก่ลูกค้ารายหนึ่ง ซึ่งเป็นลูกค้ารายสำคัญทีเดียว เขาสอนผมให้กุเรื่องขึ้นอย่างแนบเนียน เพื่ออธิบายแก่ลูกค้ารายนั้นว่าเหตุใดเราจึงส่งสินค้าให้เขาไม่ครบรายการตามที่เขาสั่ง ผมทราบดีว่านั่นเป็นเรื่องเท็จที่กุขึ้น เพื่อรักษาหน้าและด้วยเหตุผลอื่น เพื่อหวังผลประโยชน์ของตัวเอง ผมจึงรวบรวมความกล้า บอกนายจ้างว่าไม่อาจพูดปดแทนเขาได้ ถ้าเขาอยากให้ลูกค้าทราบเรื่องตามนี้ เขาควรไปพูดด้วยตนเอง นายจ้างจ้องหน้าผมสักครู่หนึ่ง แล้วก็พึมพำ ซึ่งผมไม่ได้ยินชัด ตอนนั้นผมใจหายวาบ นึกว่าคงตกงานแน่ละคราวนี้ เขาคิดอะไรหรือ เขาอาจจะคิดว่า ทำไมเขาจึงต้องจ้างเจ้าเด็กหัวแข็งคนนี้ หรือเขาอาจจะหาคนอื่นง่ายถมไป ให้มาทำงานแทนผมในสัปดาห์หน้า แต่ไม่ว่าเขาคิดอย่างไรก็ตาม ผมก็ยังรู้สึกว่าผมได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้ว นายจ้างไม่ได้ว่าอะไรผมอีก และเรื่องนี้ดูเหมือนจะยุติลง จนกระทั่งวันจ่ายเงินเดือนมาถึง ผมได้รับซองเงินเดือน เปิดดูรู้สึกแปลกใจที่เงินเดือนเพิ่มขึ้นจากเดิม ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาจึงขึ้นเงินเดือนให้ผม ทั้งๆที่เด็กหนุ่มๆอย่างผมได้ขัดขืนอำนาจของเขา โดยไม่ทำตามคำสั่งของเขา เขามีสิทธิ์ที่จะตัดเงินเดือน หรือสั่งให้ออกจากงานก็ย่อมได้ แต่ทำไมเขาไม่ทำ ในที่สุดผมก็ทราบว่านายจ้างเห็นผมไม่ยอมพูดปด เขาจึงไว้ใจได้ว่าเมื่อผมไม่พูดปดต่อลูกค้า ก็คงไม่พูดปดต่อเขาเช่นกัน ซึ่งนับเป็นคนที่ไว้ใจได้ และจะทำประโยชน์ให้กับบริษัทต่อไป จากประสบการณ์และการดำเนินชีวิตประจำวัน เราพบว่าความสัตย์จริงอาจไม่ได้รับผลดีตอบแทนในทันทีเสมอไป คนที่ทำดีอาจจะไม่ได้รางวัลตอบแทนในทันที แต่แน่นอนเขาจะได้เก็บเกี่ยวผลของการกระทำ ประสบการณ์ครั้งนี้สอนให้ผมทราบว่าถ้าเราประพฤติชอบธรรมแล้ว อย่าเพิ่งรีบทวงรางวัล แต่ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพระเจ้าเบื้องบนตัดสิน ชีวิตเราก็จะพบแต่ความรุ่งเรือง คุณผู้ฟังครับ เงินทองไม่สามารถซื้อเกียรติยศที่แท้จริงได้ เพราะเกียรติยศที่แท้จริงมาจากการยอมรับจากใจของคนรอบข้าง เรื่องนี้ทำให้ผมคิดถึงคำสอนของพระเยซู จากพระธรรมลูกาที่ว่า คนที่สัตย์ซื่อในของเล็กน้อย ก็จะสัตย์ซื่อในของมากด้วย และคนที่อสัตย์ในของเล็กน้อย ก็จะอสัตย์ในของมากด้วยเช่นกัน อย่าลืมกดไลค์และส่งต่อสิ่งดีๆนี้ไปให้คนที่คุณรัก ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรในความสัตย์ซื่อของท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ